พี่ตูนครับแม่ผมนะครับเขาฝากให้ที่ร้านไอยราเจมส์นะครับให้พี่ตูนช่วยดูให้นิดนึงว่าพลอย3เม็ดนี้เนี่ยมีมูลค่าจริงๆใช่ไหมครับพี่
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้เรียก Tiger Eye ค่ะ
Tiger Eye ก็เป็นของยังไงพี่มีเป็น
ใช่ ก็ไม่ได้มีราคาเป็นหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองอันนี้มันหาง่าย
อ๋อ แต่เป็นของแท้ก็เป็นของแท้แต่หาง่าย
เป็นของแท้ใช่
moonstone เป็นยังไงพี่
Moonstone นี่เขาก็เป็นแร่ธรรมชาติอันหนึ่งแล้วก็มีปรากฏการณ์แบบมีเหลือบๆอยู่บนผิวหน้าเนี่ย
อ่า
เป็นของธรรมชาติ ราคาก็อยู่ที่หลักพันสำหรับเม็ดนี้
อ๋อ
อืม
ก็พอสมควรนะ
ใช่
อ่าครับ
ส่วนอันเนี้ยตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแก้ว cat's eye
อ่า
ปกติแล้วมันมีได้หลายสีนะ อันนี้มีเป็นสีฟ้า
ครับ
สีเหลือง สีแดงชมพู
อืม
สี เขียวก็มีนะคะ
อ่า ฮะ
ตัวนี้มันมีปรากฏการณ์อยู่อันนึงเรียกว่า TV Effect
ครับ
เอาไว้ตรวจว่าพลอยชนิดเนี้ยมันเป็นพลอยปลอม
อ่า
อืม
อันนี้เป็นของมนุษย์ทำ
ใช่ man-made เนี่ยวางไว้บนกระดาษแบบนี้เห็นไหมเราสามารถอ่านตัวหนังสือได้จากบนพลอยเลยเห็นไหมอืม
ฮะ อ๋อเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะพี่คือต้องมองผ่านตัวพลอยตัวนี้เข้าไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ผมก็เห็นตัวเลขผ่านตัวพลอย
ใช่
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเป็นของปลอม
ใช่ ของปลอม ใช่ ไม่มีราคา
อ๋อไม่มีราคา
อืม ทั้งหมด
เฉพาะทางด้านข้างอย่างเดียวหรือว่าวิธีทดสอบนี้ด้านข้างอย่างเดียวหรือต้องเป็นด้านแนวอย่างนี้ด้วยได้พี่ได้ไหมพี่
ถ้าเป็นด้านตรงอ่ะจะมองไม่เห็น
ซึ่งอันเนี้ยมันทดสอบไม่ได้อยู่แล้วแสดงว่าทดสอบต้องเป็นอีต้องด้านข้างก็แสดงว่าของแม่ผมเนี่ยมีของจริง2อันก็คืออันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
ใช่ เป็นด้านข้าง Tiger Eye
Tiger Eye กับอันนี้
อันนี้เรียก Moonstone
Moonstone โอเคได้บอกคุณแม่ผมเนาะ
ค่ะ
ได้ครับ
ยินดีค่ะ